สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษพยากรณ์ตำแหน่งดาวพฤหัสซึ่งจะมีการย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในช่วงวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ ซึ่งจะเข้าสู่ภพเรือนปุตตะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ท่านใดผูกลัคนาแล้วทราบตำแหน่งดาวตั้งรับต้องรับฟังคลิปนี้นะคะ เมื่อดาวพฤหัสยกมาตำแหน่งดาวตั้งรับต่างๆจะส่งเสริมเรื่องใดค่ะ พฤหัสได้มาตรฐานดาวที่เรียกว่าจุลจักร ยังอยู่ในตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับการเริ่มต้น เกี่ยวข้องกับการได้ทำอะไรร่วมกับบริวารของท่านค่ะ และท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาก็สามารถฟังโดยรวมได้นะคะสำหรับตำแหน่งดาวพฤหัสดวงเดียวที่เข้ามา ในที่นี้ก็จะกล่าวถึงตำแหน่งดาวตรีเทพทั้งดาวพระเสาร์และดาวพระราหูด้วยค่ะ ดาวพระเสาร์นะคะ เป็นเจ้าเรือนตนุรักษ์ของท่านมาอยู่ในภพนำหน้าภพการเงิน ชาวลัคนาราศีมังกร ท่านจะโฟกัสไปในเรื่องของการทำรายได้ แล้วก็ตลอดระยะเวลานะคะ ตั้งแต่เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ดาวพระเสาร์มาครองตำแหน่งเกษตรในภพเรือนนี้ ภพเรือนนี้ถือว่าเป็นบ้านหลังที่สองของดาวพระเสาร์ค่ะ เพราะฉะนั้นท่านจะก่อเกิดความขยันความอดทนตามคุณสมบัติของดาวพระเสาร์และมีหลักการในการบริหารการเงินได้ดีนั่นเองสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ซึ่งจะส่งผลดีกับตัวท่านเองในเรื่องของการสร้างรายได้ การสร้างหลักทรัพย์ ท่านใดที่รอคอยเรื่องของการแบ่งเงินจากมรดกทรัพย์สินต่างๆ หรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรรม ทำงานที่เกี่ยวข้องกับระบบการเงินการบริหาร ก็สามารถที่จะทำได้ดีนั่นเองค่ะ และเจ้าเรือนการเงินท่านก็มาอยู่ในบ้านของดาวพฤหัส อยู่ในภพที่สามคือภพสหัชชะ แสดงว่า connection ของท่านจะยกระดับขึ้นไปสู่ระดับของการทำงาน การเริ่มต้น การมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา บางคนก็อาจจะมี connection ที่สร้างขึ้นมาทั้งเก่าและใหม่ ถือว่าสังคมที่เจ้าชะตาได้ดำเนินไปนั้นจะส่งเสริมในเรื่องของการงานทั้งสิ้น แล้วก็มักจะได้พบมิตรสหายเพื่อนฝูงที่อาจจะมาร่วมสร้างสิ่งดีๆร่วมกันนะคะ แต่ดาวพระราหูเขาก็เล็งกับภพสุภะอยู่ เพราะนั้นดาวพระราหูก็จะมีข้อเสียในเรื่องของอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความผันผวน ความใจใหญ่ใจเร็ว ความใจกล้า จุดนี้ก็ยังคงถึงกันนะคะกับดาวพฤหัสที่จะยกมาสู่ภพเรือนปุตตะของท่าน ซึ่งจะส่งผลในเรื่องของการใช้จ่ายหนักมือ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการเดินทางต่างๆค่ะ หรือว่าการอาจจะชอบเข้าสังคมมากขึ้นแล้ว ส่งผลในด้านที่จะทำให้ท่านจะต้องเสียเงินเสียทองไปได้นั่นเองค่ะ ก็ต้องระมัดระวังในจุดนี้กันด้วยนะคะ ใช้คุณสมบัติด้านดีให้ถูกต้อง ขณะนี้ที่เราคุยกันดาวพฤหัสยังคงได้มาตรฐานดาวที่เรียกว่าราชาโชค แล้วก็พอช่วงสิ้นเดือนมีนาคมนะคะ ดาวพฤหัสเขามีการโคจรเดินเสริฐแสดงว่าใครที่รอคอยเรื่องของการสร้างสินทรัพย์ การซื้อบ้าน การซื้อรถ รอคอยเรื่องของทรัพย์ใหญ่ หรือว่าอาจจะมองหาในเรื่องของการขยับขยายที่อยู่ มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จทั้งสิ้นค่ะ พฤหัสเป็นเจ้าเรือนสัจฉะ ซึ่งหมายถึงการสื่อสารคำพูด connection เอกสารสัญญาต่างๆที่รอคอยอยู่ และดาวพฤหัสก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วย วินาศมาอยู่ในภพปุตตะ มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงถิ่นที่อยู่ มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลง มีเกณฑ์ได้โชคลาภ บางคนก็อาจมีเกณฑ์กับเรื่องของการที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ซื้อเลขบ้านเลขรถแบบนี้นะคะ ทีนี้พอ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสท่านยกมาสู่ภพที่ห้า ทำตำแหน่งตรีโกณกับลัคนา มีการเชื่อมต่อแบบนุ่มนวล ท่านจะได้พบเจอกับการลงทุน ภพเรือนปุตตะหมายถึงสิ่งใหม่ การเรียนรู้นวัตกรรมต่างๆ บริวารบุตรหลาน คนที่แวดล้อมตัวท่านมักจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า มักจะเข้ามาส่งเสริมเจ้าชะตา จุดนี้มฤตยูตั้งรับอยู่แล้ว และภพเรือนนี้ก็เป็นภพเรือนการเงินของโลก ท่านมีเกณฑ์ที่จะรวยกับเรื่องของดิจิตอลออนไลน์ ระบบการเก็งค่าเงินต่างๆ หรือว่ามีเกณฑ์กับเรื่องของการลงทุน บริวารมักจะเข้ามาส่งเสริมดวงชะตา พฤหัสจุลจักรอาจจะต้องใช้ศักยภาพในเรื่องของความรู้ มักมีเพื่อนที่มีความรู้มีความสามารถ หรือ connection ของท่าน ท่านสามารถใช้ได้ทั้งความรู้เก่า ความรู้ใหม่เข้ามาต่อเติมจุดนี้ ให้เกิดเป็นการทำอะไรเพิ่มเติมขยับขยายกิจการการงานของท่าน ผันผวนเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตไปในเรื่องของการเงินที่จะได้รับมาค่ะ แล้วก็มักจะได้รับแบบเยอะด้วยนะคะ ทีนี้ท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีดาวอาทิตย์ตั้งรับในราศีพฤษภ อยู่ในภพปุตตะของท่าน อาทิตย์มีพลังได้ตำแหน่งอุจจาภิมุข ดาวอาทิตย์ของท่านเป็นเจ้าเรือนมรณะ มรณะปุตตะ เดิมทีแล้วเจ้าชะตาอาจจะมีบุตรช้า อาจจะเป็นคนที่ทำอะไรร่วมกับบริวารได้มีทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่สุดท้ายแล้วท่านจะสามารถสร้างพลังงานทางด้านบวก สร้างความน่าเชื่อถือศักยภาพต่างๆ ท่านมีความโดดเด่นในการที่จะเป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้น ถ้าให้ชัดไปดูความสัมพันธ์ในเรือนลัคนาเดิมว่าเมื่อผูกลัคนาแล้ว ดาวพระศุกร์เจ้าบ้านเขาไปอยู่ในภพใดได้มาตรฐานดาวที่เป็นอย่างไร จะเห็นความชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ แต่คู่นี้เป็นดาวที่เขาส่งเสริมกัน เพราะฉะนั้นก็ถือว่าไปอยู่ในบ้านที่ค่อนข้างเอื้ออำนวยให้เกิดการลงทุนใหม่ ให้เกิดในเรื่องของการสร้างบริวาร หรือเจ้าชะตามักมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงย้ายที่ย้ายถิ่น เพื่อไปสร้างอาณาจักรของตัวเองลักษณะแบบนี้ค่ะ ทีนี้พอดาวพฤหัสเขายกมากลุ่มร่วมพฤหัสจุลจักรมาเจอกับดาวอาทิตย์อุจจาภิมุข บริวารเก่าๆโปรเจกต์เก่าที่เคยได้ทำหรือที่เก่าๆที่ท่านเคยได้ไปมักจะก่อเกิดในเรื่องของศักยภาพท่านมีเกณฑ์ของการเดินทางมีเกณฑ์ของการได้พบเจอกับใครบางคนโดยบังเอิญ บางคนมีเกณฑ์ของการได้กลับไปพูดคุยกับคนเก่ากับลูกน้องเก่าๆแล้วเกิดเป็นไอเดียปิ๊งขึ้นมาในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการลงทุนต่างๆหรือมีเกณฑ์ได้เดินทางไปศึกษาท่องเที่ยว ในลักษณะของการได้เป็นตัวของตัวเองแล้วก็แสดงศักยภาพทางด้านบวกค่ะคู่นี้เกิดเป็นดาวคู่มิตรใหญ่จึงมักจะได้ทำกิจการใหญ่โตหรือติดต่อกับหน่วยงานในองค์กรใหญ่ มีเกณฑ์ของการพลิกฟื้นดวงชะตาชีวิตของท่านอีกครั้งนะคะเรียกว่าเมื่อดาวอาทิตย์ตั้งรับดาวอาทิตย์มรณะคือเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของท่าน จากที่มีอยู่แล้วนะคะให้กลับมียิ่งขึ้นไปเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตของท่านให้กลับกลายพลิกฟื้นเป็นร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้ในชั่วข้ามคืนค่ะเพราะว่าดาวพฤหัสก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยแต่ในที่นี้นะคะพฤหัสได้ตำแหน่งจุลจักรท่านจะต้องใช้ความสามารถ ไม่เหมือนกับที่ดาวพฤหัสได้มาตรฐานดาวที่เรียกว่าราชาโชคไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองแต่ความหมายของจุลจักรท่านต้องบุกบั่นท่านต้องฝ่าฟันถึงจะได้สิ่งต่างๆเหล่านั้นมาค่ะจะเป็นสิ่งที่เจ้าชะตานั้นมีความสนุกมีการอยากที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอในช่วงที่ดาวพฤหัสมาอยู่ในภพเรือนนี้และมักมีเหตุของการเดินทางทั้งโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจเกิดสิ่งดีกับเจ้าชะตาค่ะ และท่านใดผูกลัคนาแล้วมีตำแหน่งดาวพระจันทร์ อยู่ในราศีพฤษภดาวพระจันทร์อยู่ในภพนี้ได้ตำแหน่งมหาอุดนั่นหมายถึงสูงส่งยิ่งใหญ่ ดาวพระจันทร์เป็นดาวคู่ของท่านคู่ในที่นี้อาจจะหมายถึงคู่ครองคนรักคู่สัญญาคู่พันธะคู่ธุรกรรมต่างๆได้กำลังดีแสดงว่าเจ้าชะตาเดิมทีแล้วคู่ครองคนรักมักจะมีลักษณะของ ความสดใสมีหน้าตาดีมีผิวพรรณที่ผ่องใสนะคะเรียกว่ามีออร่านะคะมีศักยภาพในเรื่องของการทำงาน แล้วก็มักจะมีบุคลิกลักษณะที่มีคู่เป็นเด็กนะคะหรือมีคู่เด็กกว่านั่นเองค่ะ ปัตตนิปุตตะหมายถึงท่านมีเกณฑ์ของการลงทุนร่วมในลักษณะของการร่วมกันค้าการไปเป็นหุ้นส่วนแล้วดวงชะตานี้จะแข็งแรงได้พบเจอกับคู่ครองคนรัก ที่มีกำลังที่เป็นคน มีลักษณะของการมีศักยภาพในตัวตนได้ดีมีลักษณะของการบริหารจัดการได้ดี บางคนก็มีเกณฑ์ลงทุนกับคู่ครองคนรักด้วยเช่นกันนะคะแล้วก่อเกิดลาภผล มาอยู่ในบ้านของดาวพระศุกร์คู่สะดวกสบายทำอะไรก็ราบรื่นนะคะสำหรับคนที่มีดาวพระจันทร์อยู่ภพนี้ ทีนี้เมื่อพฤหัสจรมาเจอกัน คู่นี้จะมีทั้งการส่งเสริมและความขัดแย้งบ้างในเรื่องของความอึดอัดใจ แต่อ่านความหมายไปในทิศทางค่อนข้างดีนะคะ วินาศปุตตะ ในที่นี้อาจมีเกณฑ์ของการเดินทางย้ายไปอยู่ต่างประเทศ อยู่ต่างที่ต่างถิ่น ไปลงทุนในต่างที่ต่างถิ่น มีเกณฑ์ของการได้พบเจอ partner หุ้นส่วน และมีเกณฑ์ของการแต่งงาน มีเกณฑ์ของการเริ่มต้น มีเกณฑ์ของการได้พบเจอคู่แท้ เป็นคู่ที่มีลักษณะของการเจอกันแบบบังเอิญ หรือเจอกันในลักษณะของเพื่อนฝูงแนะนำมา หรือบางคนอาจจะมี connection ที่ท่านติดต่อไปแล้วได้พบเจอกับเรื่องราวของความรัก ตกลงปลงใจกันในเรื่องของการแต่งงาน ในเรื่องของการที่จะคบหากันเริ่มต้นวิถีชีวิต ด้วยการที่ท่านทั้งสองคนอาจจะคิดทำธุรกิจธุรกรรมร่วมกัน แล้วก็เกิดความเจริญมั่นคงให้กับตัวท่านทั้งสองคนค่ะ และท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีดาวอังคารตั้งรับอยู่ในภพปุตตะ ดาวอังคารได้ตำแหน่งประถือว่าดาวอังคารอ่อนกำลัง พันธุปุตตะเป็นประหมายถึงว่าบางคนก็อาจจะมีเรื่องของการลงทุนร่วมกับคนในครอบครัว บางคนก็ เป็นลักษณะของการชอบสร้างสิ่งใหม่ การชอบสร้างงานใหม่ๆ แต่ดาวอังคารก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วย วินาศปุตตะนั่นหมายถึงมักจะเกิดสิ่งที่คาดไม่ถึงอยู่เสมอในเรื่องของการลงทุนต่างๆ ในเรื่องของการเริ่มต้นวิถีชีวิต เพราะว่าดาวอังคารได้ตำแหน่งประ แต่เขาก็ได้ตำแหน่งราชาโชคด้วย เพราะฉะนั้นประเกษตรในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงการทำร่วมกัน ศาสตร์ชะเมื่อยกมาจุดจุดนี้ต้องบอกว่าพฤหัสเขาได้กำลังดีเป็นดาวคู่ส่งเสริม เป็นดาวคู่ประชาสัมพันธ์ เป็นดาวคู่คิดและดาวคู่ทำ ทำอะไรร่วมเป็นทีมก่อเกิดโชคลาภ ลาภผลเกิด อังคารเป็นเจ้าเรือนลาภะ ลาภะปุตตะ ลาภผลเกิดจากคนที่อายุน้อยกว่า มักมีเกณฑ์การลงทุนการร่วมทำธุรกรรมกับคนในบ้าน หรือมีเกณฑ์ของการลงทุนกับอสังหาต่างๆ แต่ดวงชะตาแบบนี้ก็อาจจะต้องร่วมกันทำเป็นทีม ใช้ความขยัน เมื่อดาวพฤหัสเข้ากลุ่มร่วม ความขยันและสติปัญญาในด้านของการเฉลียวฉลาด ก็จะเกิดขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ และท่านใดผูกลัคนาแล้วมีดาวพระพุธตั้งรับในจุดนี้ ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนอริ อริปุตตะ ท่านใดที่คิดจะมีลูกนะคะสำหรับคนที่ผูกดวงชะตาและดาวพระพุธอยู่จุดนี้ อาจจะมีลูกยาก อาจจะมีบุตรยาก อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสุขภาพเกิดขึ้นค่ะ สุภปุตตะ ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะมีสองบ้านนะคะ นั่นหมายถึงมีลูกแล้วเกิดความเจริญก้าวหน้า เกิดความรุ่งเรืองชีวิตเกิดความดีงาม หรือบริวารของท่านส่งเสริมในเรื่องของความสำเร็จของเจ้าชะตานี้นั่นเองค่ะ ก็ถือว่าได้ตำแหน่งที่ดีนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะมาพร้อมกับปัญหา ดาวพุธในตำแหน่งนี้จะไม่ได้ตำแหน่งเกณฑ์พิเศษอะไรนะคะ และทีนี้พอดาวพฤหัสยกมากลุ่มร่วมด้วย คู่นี้เป็นคู่สติปัญญาเฉลียวฉลาดเป็นนักแก้ปัญหา มักเจอปัญหาที่เข้ามาให้ต้องแก้ไขแบบฉับพลันปัจจุบันเร่งด่วนนะคะ มักมี connection ต่างๆกับคนที่อายุน้อยกว่า ส่งเสริมให้เจ้าชะตาเกิดความสำเร็จร่วมกันคิดร่วมกันแก้ปัญหาในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ได้พบเจอและความเจริญก้าวหน้าจะเกิดขึ้นพลิกผันดวงชะตาชีวิตในเรื่องของการเงินของท่านค่ะ และท่านใดผูกลัคนาแล้วมีตำแหน่งดาวพฤหัสตั้งรับในภพปุตตะ พฤหัสจุลจักร สหัชชปุตตะ connection ดี connection ในเรื่องของการลงทุน ในที่นี้จะเป็นการลงทุนระยะสั้นนะคะสำหรับภพปุตตะหรือการลงทุนร่วมกับบริวาร การที่มีบริวารเข้ามาส่งเสริมในเรื่องของศักยภาพทางด้านการเงินของท่าน มีเกณฑ์เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วร่ำรวย มีบริวารที่นำทรัพย์สินเงินทองมาให้หรือนำโชคลาภมาให้กับตัวท่าน ท่านมีบริวารที่มีปัญญา มีความรู้นะคะ และพฤหัสก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ วินาศปุตตะ มักมีบริวารที่ช่วยเหลือท่านหนุนหลังดวงชะตาอยู่ หรือบางคนก็มีเกณฑ์กับการโยกย้ายไปอยู่ต่างประเทศ แล้วไปสร้างพื้นที่ของท่าน ไปสร้างในเรื่องของธุรกิจของตัวท่านเอง ไปสร้างศักยภาพตัวตนในที่ที่ใหม่ ในที่ที่ห่างไกลจากที่เดิมที่เจ้าชะตาเคยอยู่ค่ะ เมื่อดาวพฤหัสยกมากลุ่มร่วม ดับเบิลจุลจักร ท่านจะใช้ความสามารถความขยันความอดทน แต่ก็มักมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันเสมอ เมื่อเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศมาอยู่ในภพนี้ มีเกณฑ์ร่ำรวยได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ จากการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับอสังหาก็ได้นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆ ที่อาจจะมากระตุ้นการเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องของการเงิน ทั้งเรื่องของดิจิตอลออนไลน์ หรือโชคที่เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทั้งหลายนะคะ ท่านมักมี connection ดี มีเพื่อนฝูงดีที่เข้ามาส่งเสริมเจ้าชะตา ให้พลิกผันดวงชะตา ทางด้านการเงิน ทางด้านศักยภาพของการปรับระดับสังคมที่ท่านอยู่ให้สูงขึ้นนั่นเองค่ะ และท่านเป็นคนที่ใช้ความรู้ความสามารถในเชิงของการทำงาน ในเชิงของการใช้ชีวิตได้ดีนั่นเองค่ะ และท่านใดผูกลัคนาแล้วมีดาวตั้งรับคือตำแหน่งดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์อยู่จุดนี้ เขาอยู่ในบ้านของเขาเขาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีทำนายว่าท่านใดที่มีดาวพระศุกร์ซึ่งหมายถึงสัญลักษณ์ของความสุขความรักเงินทองความบริบูรณ์ และภพนี้ก็เป็นภพการเงินของโลก ท่านมักมีเรื่องของบริวารดี มีลูกดีมีความมั่นคง อาจจะมีลูกเยอะด้วยนะคะ มีลูกที่สร้างความสุข หรือเมื่อแต่งงานมีลูกแล้วท่านจะมีความสุข และสิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้เจ้าชะตามีโชคลาภเข้ามาทางด้านของการลงทุนด้วย ดาวพระศุกร์มีสองบ้านเป็นดาวเจ้าเรือนการงานด้วย มาแฝงเรือนอยู่ในภพปุตตะนั่นหมายถึงมีเกณฑ์กับการลงทุนใหม่ๆอยู่เสมอ มีเกณฑ์กับการได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ได้ทำอะไรที่เป็นตัวของตัวเอง ได้ทำอะไรที่ไม่อึดอัดใจเจ้าชะตาเป็นคนที่กล้าแสดงออก และมักจะเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ค่อนข้างจะสดใส น่ารักเป็นที่ต้องตาต้องใจกับคนที่ได้พบเจอนั่นเองค่ะ ทีนี้พอดาวพฤหัสเขายกมากลุ่มร่วมได้ตำแหน่งจุลจักร จุลจักรและเกษตร ใช้ความรู้ความสามารถ connection ให้เกิดในด้านการงาน ในด้านของการพบปะ การติดต่อสื่อสารทางด้านการงานได้ดี บางคนมีเกณฑ์ของการขยับขยายสาขาที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ บางคนมีเกณฑ์อะไรที่เปลี่ยนแปลงดวงชะตาพลิกผันทางด้านการเงินของท่าน หรืออาจจะเกิดจากงานที่มาแบบไม่ได้ตั้งใจ และได้ร่วมกันทำกับบริวารบุตรหลาน หรือกับลูกน้องเก่า ลูกน้องใหม่ของท่าน มีเกณฑ์ที่จะได้ทำทั้งสิ้นค่ะ และท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีดาวตั้งรับมากกว่าหนึ่งดวง สามารถบวกรวมความหมายเข้าไปได้ ดูตามความหมายเจ้าเรือนเขาค่ะ และสำหรับท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีดาวพระเสาร์ตั้งรับในจุดนี้ ดาวเสาร์อยู่บ้านดาวศุกร์ ดาวเสาร์เป็นดาวตนุลักษ์ ตนุลักษ์มาอยู่ในภพปุตตะ ก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าเจ้าชะตามักจะมีความเป็นตัวของตัวเองได้ดี แต่มาอยู่ในบ้านของดาวคู่จากคู่พรากคู่ศัตรู เพราะนั้นจะมีความอึดอัดขัดอกขัดใจเกิดขึ้น คุณสมบัติด้านดีของดาวพระเสาร์คือใช้ความอดทน ใช้ในเรื่องของทักษะการสร้างโชคลาภ ท่านอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเล่ห์เหลี่ยมนิดนึงนะคะ เพราะว่าดาวพระเสาร์มาอยู่จุดนี้ก็ปรับตัวเก่งด้วยเช่นกันค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นใครที่ผูกดวงชะตาแล้วดาวพระเสาร์อยู่จุดนี้ ไปดูดาวพระศุกร์นะคะว่าไปอยู่ในภพใดจะเห็นความสัมพันธ์ชัดเจนกับตัวตนของท่านค่ะ ก็จะมีความสัมพันธ์สอดคล้องกันไปตามความหมายของเจ้าเรือนเขาค่ะ และดาวพระเสาร์ได้ตำแหน่งมหาจักร นั่นหมายถึงดวงชะตานี้จะพลิกผันตัวเองให้ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ มหาจักรหมายถึงสิ่งที่ไม่ได้มาง่ายๆ ต้องเหนื่อยยาก บางคนอาจจะต้องทุกข์ต้องทนเหลือเกิน ใช้คุณสมบัติด้านดี ทนกับสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องใหม่ เรียนรู้เรื่องของการทำแล้วผิดพลาด ทำธุรกิจแล้วก็ล้มลงไป สุดท้ายท่านทำจนเปลี่ยนแปลงดวงชะตา ให้เกิดเป็นความมหาจักรยิ่งใหญ่ และเสาเขาได้สองตำแหน่งคือตำแหน่งเทวีโชคด้วย แสดงว่าตัวท่านเองมีโชคลาภยิ่งใหญ่ ถึงเจ้าชะตาจะทำอะไรแล้วผิดพลาดในชีวิตไป สุดท้ายท่านจะกลับมาพลิกผันดวงชะตา จากความอดทนที่เคยมีมาให้กลับเป็นร่ำรวยนั่นเองค่ะ แต่ท่านใดที่ผูกดวงชะตาแล้วมีดาวพระเสาร์อยู่จุดนี้ เขาเจอมฤตยูตั้งรับอยู่แล้ว เสาร์และมฤตยูก็มักจะทำให้เจ้าชะตาเจอกับเรื่องแปลกๆ เรื่องที่เข้ามาให้เครียดได้อยู่เสมอ อาจจะมีอาการเรื่องของความคิดมากเข้ามาในบางครั้ง แนะนำให้ผ่อนคลายนะคะ แล้วก็พยายามหากิจกรรมที่ทำให้สภาพหัวใจของท่านฟูขึ้นมา เติมพลังให้กับตัวเองเยอะๆ เพราะว่าตัวท่านเป็นคนมีศักยภาพเดิมทีอยู่แล้วนะคะ ทีนี้พอดาวพฤหัสยกมากลุ่มร่วม คู่นี้เป็นดาวบาปเคราะห์ใหญ่ เป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่ สุภเคราะห์เข้ามาช่วยเหลือแน่นอนค่ะบรรเทาสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความกดดันของท่านที่มีอยู่แล้ว ดาวสหัชชะมาอยู่ในภพปุตตะ ได้พบเจอกับการลงทุนด้วยตัวท่านเอง หรือบางคนมีลูกแล้วดีนะคะ กลับมาช่วยส่งเสริมในจุดของการลงทุน บางคนมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากบุตรหลานบริวารค่ะ แต่ต้องเอาชนะใจตัวเองในเรื่องของการต่อสู้กับสิ่งที่ท่านอึดอัดใจอยู่บ้างนะคะ ทีนี้ท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีตำแหน่งดาวพระราหูตั้งรับ ราหูเป็นเจ้าเรือนการเงิน กระดุมพระปุตตะ การเงินเกิดการลงทุนเป็นอย่างไร เป็นนิดนะคะ เป็นนิดนั่นหมายถึงดาวค่อนข้างด้อยศักยภาพ มาอยู่ในบ้านของดาวพระศุกร์ด้วย ไปดูว่าดาวพระศุกร์อยู่จุดใดจะเห็นความสัมพันธ์ชัด สำหรับคนที่ผูกลัคนาแล้ว ดาวได้ตำแหน่งที่ด้อยกำลังลงไปก็ไปดูความสัมพันธ์ของเจ้าเรือนอาจจะมีตัวช่วยเข้ามาในพื้นดวงชะตาเดิมนะคะ แต่ทีนี้ถ้าท่านใดผูกลัคนาดาวการเงินมาได้ตำแหน่งนิดในภพนี้ ไม่เหมาะกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง หรืออย่าไปยุ่งกับการพนัน การลงทุนหนักๆ การเสียกับเรื่องของบริวารที่เข้ามาหลอกลวงต่างๆ มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะ และเมื่อดาวพฤหัสยกมากลุ่มร่วม เกิดเป็นดาวคู่โลกคู่ธรรม ต่อสู้กับเรื่องความรู้สึกตัวเอง บางคนมีสิ่งดีๆเข้ามา มี connection งานดีๆเข้ามา แต่อาจจะเกิดความไม่พร้อมของเรื่องการเงิน เพราะว่าดาวการเงินเป็นนิด ทุนอาจจะน้อย ดาวพฤหัสที่เข้ามาส่งเสริมเป็นดาวเจ้าเรือนศาสตร์ชะ เพื่อนฝูงมักชักชวนไปในเรื่องของการลงทุน มีเกณฑ์ของการลงทุนใหม่ลงทุนเพิ่มได้ดีนะคะ ก็ต้องศึกษากันไป เพราะว่าดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน ก็มีเกณฑ์เสียการเงินด้วยจากพื้นดวงชะตาเดิมใช้หลักของเอกสารต่างๆ ความเป็นจริงต่างๆ แล้วก็ทำสัญญาให้รัดกุมในจุดนี้นะคะ เพราะถือว่าดาวพฤหัสก็มาให้คุณต่อดวงชะตาของท่านที่จรเข้ามา เพราะท่านมีเกณฑ์กับการลงทุนกับบริวารบุตรหลาน กับคนรอบข้างกับคนอายุน้อยกว่า มีเกณฑ์กับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยในบางครั้งนะคะ แต่ว่าก็ไม่แนะนำสำหรับคนที่มีพื้นดวงชะตาคือดาวพระราหูค่ะ แนะนำในเรื่องของการทำงานดีกว่านะคะ จะได้ดิบได้ดีในเรื่องของการทำงาน เพื่อนฝูงใหม่ๆมักเข้ามาส่งเสริมเจ้าชะตา ได้โคจรกลับมาเจอกัน พูดคุยกันนำพาสิ่งที่ดีๆ แต่ต้องใช้วิจารณญาณในเรื่องของการเลือกคบบุคคลด้วยเช่นกันนะคะ โดยเฉพาะอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเงินของท่าน และท่านใดผูกลัคนาแล้วมีดาวพระเกตุตั้งรับในจุดนี้ ดาวพระเกตุคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองในภพปุตตะ กระตุ้นในเรื่องของบริวารบุตรหลานกิจกรรมทางด้านนี้จะเยอะในพื้นดวงชะตาเดิม บางคนมีเกณฑ์ที่จะมีลูกหลายคนนะคะ มีบริวารเยอะถึงแม้จะไม่มีลูกค่ะ และบางคนก็มีเกณฑ์กับการลงทุน มีเกณฑ์กับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงที่จะเกิดขึ้น พอพฤหัสเขายกมากลุ่มร่วมคู่นี้เป็นดาวคู่ส่งเสริมกัน ใครคิดจะทำอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องของการมีบุตร การไปสร้างดินแดนของตัวเอง มีเกณฑ์ที่จะได้ทำนะคะ เพื่อนฝูงมักชักชวนให้เกิดการลงทุน บางคนมีเกณฑ์ของการได้ทรัพย์จากเรื่องของสิ่งที่เหนือกว่าการคาดหมาย เรื่องของสิ่งที่เหนือจากธรรมชาติ หรือมีเกณฑ์ของดิจิตอลออนไลน์ที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ และท่านใดผูกลัคนาแล้วมีดาวมฤตยูตั้งรับในจุดนี้ มฤตยูเป็นดาวที่อาจจะไม่มีเรื่องราวชัดเจน แต่เมื่อกุมร่วมกับดาวดวงใดส่งถึงกำลังกับดาวดวงใดก็จะส่งผลทั้งสิ้น เมื่อมฤตยูมาอยู่ในภพปุตตะความผันผวนจึงเกิด เพราะฉะนั้นใครที่มีมฤตยูในภพนี้ต้องใช้หลักการให้มากๆ ใช้ความรู้แล้วก็อย่าจับจดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ เพราะท่านมีเกณฑ์ที่จะพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงดวงชะตาได้อยู่เสมอนั่นเองค่ะ เมื่อดาวพฤหัสเขายกมากลุ่มร่วมด้วย เกิดเป็นความพลิกผันเปลี่ยนแปลงดวงชะตาทางด้านการเงิน การสร้าง connection งาน มีเกณฑ์ได้พบเจอเพื่อนแบบบังเอิญ มีเกณฑ์ได้สร้างสังคมของตัวเอง บางคนสร้าง connection งาน บางคนก็มีเกณฑ์ที่จะสร้างในเรื่องของดิจิตอลออนไลน์ในเรื่องของ partner ต่างๆ เกิดขึ้น ก็ถือเป็นช่วงของดวงชะตาชีวิตที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ เพราะว่าพฤหัสมาให้คุณในภพนี้ได้ตำแหน่งจุลจักร จะเกิดการลงทุนเพิ่ม จะเกิดการที่บริวารเข้ามาส่งเสริม เพื่อนฝูงเข้ามาส่งเสริม มีการเดินทางบ่อยนะคะ หรือว่ามี connection ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ มี connection ของเรื่องการทำงาน การขยับขยายสาขาต่างๆ มีเกณฑ์ที่จะได้ทำ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับความเป็นจริง และใช้ปัญญาให้มากนะคะ คุณสมบัติด้านดีของดาวพฤหัสก็คือลักษณะของการให้คุณแบบนุ่มนวลในเชิงของคุณธรรมและวิชาการ เพราะนั้นดึงคุณสมบัติด้านดีของดาวพฤหัสขึ้นมาใช้ค่ะ ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังรับชมนะคะ หากถูกใจฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับดิฉันด้วยค่ะ และหากสนใจพยากรณ์ดวงชะตากันส่วนตัว คิว อาร์ Code ด้านล่าง พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับชาวมังกรสวัสดีค่ะ